ไปดูกันเลยครับ อยู่ตรงไหนอ่ะ ป้าอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงปลาไทย
เราจะมาดูปลาหมอเทศกันนะครับ แล้วก็ปลานิล แล้วก็ปูเสฉวนนะ ปู ปูทะเลกับปูดำครับ
ไม่เห็น
ไหนปูดำ
ขนาดตัวมองแทบไม่เห็น
ตัวเล็กก็ปูแสม
อันนั้นตัวใหญ่อ่ะ
ตัวใหญ่ปูดำ
ไหนครูไม่เห็น เฮ้ยแว่นใครอ่ะ
นี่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 ตัวเล็กตัวเล็กปูแสมตัวใหญ่เนี่ยปูดำ
ไม่เห็นตัวใหญ่เลยครู ไม่เห็นตัวใหญ่ ไม่เห็นตัวใหญ่เลยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่
ต้องชัดเลย
ตัวใหญ่คุณมาก เห็นว่าเห็นตรงนี้ไปหรอ ปูแสง
ปูแสม
ไหนวะ อุซเมอยู่โน่นอ่ะ นู่นขา ขาขา ไหนวะ เนี่ยตรงขอนไม้อะ
อ๋อ
ไปเลย อันนี้อะไร โคตรโอ้โหโคตรจะว่า
โอ้ปลา ปลาตีนครับปลาตีนครับ
แล้วแล้วก็ สวัสดีครับ นักข่าวไปถ่ายรูปจากรายการครับ
เออ เออดูดอกไม้ทะเลดอกไม้ทะเลก่อนนะครับมีปลาจิโม่ด้วย หรือปลาการ์ตูนวะ
ดูปลาตูนปลาการ์ตูน
การ์ตูนเหรอครับโอเคครับนี่คือปลาการัง มาดูกันต่อ อันนี้คือปลาตีนครับ <laughs> ตีนทำหน้าเลย ตีนครับปลาตีนนะครับ
ตีน้อยทำไมมันเน่าจังเลยนะปลาตีน
เราจะมาดู ปลาอีกงกันนะครับ ฮะ ผมยกเลิกคลิปไหมขอโทษนะครับตะกี้ถ่ายรูป มาดูกันต่อเลย ที่ปลาทองครับ แล้วก็เราก็จะไปดูกันต่อเลยครับ ปลาแรดครับ ปลาแรดเผือกครับ เออแล้วก็ ปลาขี้ตีนครับ ต่อไปก็ ปลาไหลมอเลลายหินอ่อน ปลาไหลมอเลยักษ์ ไม่รู้ครับตัวไหนคือตัวอะไร ปลาขี้ตัง เบ็ดดา ตัว ปลาเฉียว เฉียวหินปลาผีเสื้อเงิน ผมก็ไม่รู้นะครับว่ากินมันด้วย เอ่อ ปลาสลิดหินแขก สลิดลายแถบเอ่อปลาจาระเม็ด ไต้หวัน ปลานาโซ ที่ตั้งเป็น กระเบนน่าจะไปดูกระเบนการข้ามตัวเลย ไหนวะกระเบน ไหนเอ่ยไหนเอ่ยกระเบน กระเบน ชอบสุดๆ กระเบน รักเลย รักเลยครับที่นี่เราก็จะมาดูตอนนี้แก บริการแอบแขก ยังครับ ปลากระเบนนก ปลาโฉมงาม เฮ้ย ดูดิไหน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 โอ้โห โอ้ นี่ก็ปลาโบราณ
อุ้ยฟังดิเหมือนไส้อิวสองพันสิบสามที่มันกินคนอ่ะ
โอ้ยตัวนั้นเหรอใช่
เดียวขายอ่ะ
ชื่อก็จะไม่บอกหมดนะครับ ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ โอเคครับเรามาดูต่อ ครับ ปลาสวายเผือกครับ ปลาดุกเผือกครับ
นี่นะครับคือคุณวีโก้
และนี่นะครับคือคุณเพชรต้าครับเพชรต้าครับเพชรต้าครับ โอ้ ตอนนี้ปลาปลาโถปลาโถ ไม่บอกชื่อ ที่นี่เดี๋ยวผมบอกนะครับที่ไหน
พี่ปลาปลากระเป้า
เป้า
ปลากระเป้าอ่ะ ปลาปลากระเป้าหน้าหมา
ปลาปลากระเป้า
ชื่อเพราะมากเลย
ปลาผีเสื้อพระจันทร์ปลาสลิด งอนครับ ไม่ค่อยโฟกัสเลยนะครับเราจะปล่อยครับ ปลาการ์ตูนแดง
ทักทายหน่อยฮะ
ทักทายหน่อยฮะ
เจอคุณเพชรไหมฮะ
เจอครับตะกี้เขามาถ่ายผมครับ มะเขือเทศปลาการ์ตูนอ่านมาครับ ไปกันเลยครับไปต่อครับ ปลาสวายอะไร สวัสดีครับ
วันนี้คุณทำไมครับ
กึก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  เฮ้ยนี่ครับปลาแรด
นี่ครับ
เคยเจอที่วัดเคยเจอที่วัดหงส์อยู่ เอ้ย ไม่ใช่ดิเคยเจอที่วัดหงส์
ปลาเผือกอันนี้ปลา
เคยเจอปลาแรดที่วัดคง
เอาทักทายกล้องหน่อยน้อง
ไอ้น้องสวัสดี โอ้สวัสดีสวัสดีคือจะน้อง หน้ามันมันเงอะมากเลย จะไปดูกันต่อเลยนะครับ <coughs> ขอลานะครับ ไปกันเลย ใครใช้แฟลชวะตะกี้ ตะกี้ใครใช้แฟลชวะ ปลาทูแรงปลาขี้ ปลา ปลาตกหวายปลาข้าว เบ้าน้ำลึก เออ ปลาสลิดหัวบังหมา ปลาหูช้างค้างคาว เรามาที่ร้านกิฟต์ช็อปกันเลยนะครับ ฝาก ของฝาก เอาอะไรดี
ยังไม่ขอกินก่อนไม่หิว
เรามาดูทางร้านกิฟต์ช็อป
โอเค
คุณกันครับ
ไปกำไรอ่ะ โอ้เลยกูที่ลูกกับโรงเรียนห้าบาท
ที่หลังค่ะ โอเคครับจบ